สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนยางพาราครับโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากครับมาพบกับเจ้าของแปลงนะครับได้เล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราฟังอ่ะนะครับมาพบกับเจ้าของตัวจริงเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพันเอกทวีอำเอี่ยมครับ อดีตข้าราชการบำนาญทหารนะครับแต่ว่าตอนนี้พลิกผันมาเป็นเกษตรกรสวนยางที่บ้านแก่งนางตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงมุกดาหารครับ
อ่าเรียกสั้นๆว่าผู้การก็ได้นะครับนะจากรับใช้ชาติมาเป็นเกษตรกร
ครับ ครับผม
กี่ไร่ครับ
อ่าสิบหกไร่ครับ
ประมาณกี่ต้นครับผู้การ
อ่าพันกว่าต้นครับ
อายุอายุ
อ่าเจ็ดปีครับอายุเจ็ดปี
อายุเจ็ดปี
ครับผม
อ่าแล้วที่เห็นกรีดนี้กรีดครั้งแรกไหมครับ
อ่า ครั้งแรกครับอันนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
อ๋อ
อ่า
อ่าแล้วใครดูแลให้ให้ใครดูแล
ครับอ่าน้องโบ้ครับ
ผมครับ
ให้น้องโบดูแลน้องโบเป็นคนกรีดเป็นคน
ครับ
อ่า
ดูแล
อ่า
ใช่ครับ
อ่าน้องโบครับแปลงนี้ที่เพิ่งกรีดไปเนี่ยนะครับได้ใส่ปงใส่ปุ๋ยอะไรหรือยัง
ยังไม่ได้ใส่นะครับ
ยังไม่ได้ใส่เอาแล้วใส่อะไรอ่ะ
ใส่
โฟที
ครับ
โฟที
อันเนี้ยนะ
ครับ
ก็
กับอะไร
อะมิโนแบ็ก
เอาดูแบ็ค
ครับอะมิโนแบ็คครับ
อ่าเนาะ
คนใช้อย่างเดียวครับเลยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
อ่าเขาใช้อย่างเดียวเขาไม่รู้ครับ
อ่าน้องโบใช้ไปกี่ครั้ง
ใช้ไปสามครั้งนะครับ
สามครั้งฉีดตรงไหนบ้าง
ฉีดตรงโคนแล้วก็ต้นแล้วก็ตรงใบครับ
อ๋อสามที่เลย
ใช่ครับ
อ่าฉีดไปประมาณสามครั้งแล้วเพิ่งเปิดกรีดเปิดกรีดได้กี่เดือนละ
ได้แค่เดือนเดียวครับ
เดือนเดียวเองเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วขายไปยังขายไปสักรอบยัง
ขายไปรอบนึงครับ อันนี้จะเข้าเดือนที่สองครับ
อ๋อขายไปรอบนึงแล้ว
ครับ
รอบแรกที่เราขายได้เราได้เท่าไหร่
ได้สามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลครับ
สามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโล
ใช่ครับ
รอบแรกนี่นะ
ใช่ครับ
แล้วมันดีกว่าแปลงอื่นยังไง
ว่าแปลงอื่นพื้นที่พอๆกันแต่ได้ประมาณร้อยกิโลเองครับ
อ๋อก็คือเราก็ไปกรีดแปลงอื่นด้วยเราเลยรู้
ใช่ครับ
อืมแล้วคุณภาพน้ำยางนี่สุดยอดเลยไหม
สุดยอดครับ
ดีเลยนะอ่าผู้การมีน้องโบคอยดูแลให้เนาะ
ดีครับ
ครับผมก็
อ่า
ก็ดีใจครับที่เป็นกรีดครั้งแรกเลย เราก็ได้น้ำยาน้ำยางที่เรียกว่า เกินกับคนอื่นเขาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ย
อ่า
เราใช้โฟทีกับอะมิโนแค่นั้น
อ่า อ่า
เรียกว่าลดต้นทุนเต็มที่เลย
โอเคอ่าสุดยอดมากเลยครับสำหรับผู้การเดี๋ยวเดี๋ยวลองกรีดน้องโบลองกรีดดูหน่อยอ่าจะดูว่ามันไหลจริงไหมตอนนี้เวลาประมาณ
ครับผม อ้าว
จะหกโมงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่านะครับ น้องโบมันมันนิ่มมันแข็งมันด้างอะไรยังไงมั่ง
เปลือกนิ่มมากเลยครับ
เปลือกนิ่มนะกรีดง่ายใช่ไหม
ครับกินง่ายครับ
อืมนะครับโอ้โหดูเดี๋ยวดูน้ำยางครับ
อ่ามาแล้วอ่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับอ่าไหลแน่นอนครับโอ้ป๊อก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 เลยนะ อ่าโอเควันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับผู้การมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆในส่วนของ โฟร์ทรี และ
และ
อะมิโน
ครับผมครับผม
แบล็กอ่าครับ
ครับ
อ่าขอบคุณผู้การมากเลยครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ